ที่เมียนมาอาจจะงดการนำเข้าสินค้าเครื่องดื่มชั่วคราวจากไทยเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศที่เกิดการรัฐประหารมีการใช้ความรุนแรงกับประชาชนวุ่นวายมาก เรื่องแบบนี้นะครับก็ทำให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ต้องออกมาชี้แจงว่าได้รับรายงานข่าวจากทูตพาณิชย์ประจำเมียนมา
ในระบบปกติ ก็ การประปาภาคจังหวัดได้ตรวจ ในเรื่องของราคาสินค้า
ว่าหนึ่งพฤษภาคมนี้เนี่ย
ต่างๆที่จำหน่ายในภูมิภาคและก็ในกรุงเทพมหานคร
อาจจะมีคำสั่งเรื่องสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มที่เมียนมาอาจจะระงับ
แล้วก็กำชับ
ไม่ให้นำเข้า
ที่ให้ระมัดระวังนะครับ
ผ่านประเทศหรือว่าผ่านด่านทางบก
รวมทั้งมีการจัดระบบ
แต่ให้นำเข้าผ่านด่านทางเรืออย่างเดียวเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นต้นทุนในการนำเข้าต้นทุนในการส่งออกเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยด้วย จึงมอบหมายให้กรมขนกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยเร่งดำเนินการเจรจากับเมียนมาเพื่อที่จะถามถึงสาเหตุแล้วก็หนทางในการร่วมมือแก้ไขปัญหาเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้นทุนของประเทศไทยมันจะสูงขึ้นแล้วมันจะกระทบกับเศรษฐกิจด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ก็คงจะกระทบในแง่ที่ก็ทำให้เราต้องไปส่งทางเรือต้นทุนก็เพิ่มขึ้น นะครับแทนที่จะส่งทางบกได้เหมือนกับที่ผ่านมาเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ส่งผ่านด่านใหญ่ๆสามด่าน ก็คือด่านแม่สอดแม่สายแล้วก็ที่ระนองนะครับเป็นด้านหลัก
เรื่องนี้กระทบกับไทยนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะกระทบกับเศรษฐกิจของไทยด้วยนายจุรินทร์ระบุด้วยว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มเนี่ยประเทศไทยส่งออกไปยังเมียนมาปีละประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับคุณครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทไม่ใช่น้อย การมีมาตรการนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยคนบางคนอาจจะแบบอ้าวไม่ส่งก็ได้ไม่ไม่ไม่เอาก็ได้แล้วมันจะทำให้แบบเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีการหารือกันแล้วก็จะแจ้งข้อเท็จจริงรวมทั้งความคืบหน้าในการหาทางออกนะครับเพราะว่า คือเราก็มีพรมแดนติดกันขนส่งทางบกได้เรื่องอะไรเราจะต้องมาขนส่งทางเรือมันจะเพิ่มค่าใช้จ่ายกันโดยไม่จำเป็น เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงที่ผ่านมาทุกอย่างก็ดำเนินการไปด้วยดีตัวเลขการค้าชายแดนไทยกับเมียนมาเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าต่อไป เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ รายงานระบุด้วยว่าเป็นกรณีเฉพาะของสินค้าที่มันจะเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มเช่นอะไรล่ะเขาบอกแบบนี้เครื่องดื่มบำรุงกำลังน้ำอัดลมน้ำผลไม้แล้วก็นมเปรี้ยวที่จะได้รับผลกระทบ